จำให้เป็น pattern แล้วเวลาแทนค่ามันเป็นประมาณนี้มันไม่ยากแต่ขอให้เรารู้นะครับว่าแต่ละคำพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไรไปฝึกโจทย์เพิ่มเติมนิดหน่อยมันจะเริ่มจับประเด็นได้โอเคไหมแต่หัวใจอยู่ที่ต้องจำสูตรได้ด้วยได้ด้วยนะอันนี้ฝากไว้นิดหนึ่งอันนี้คือเป็นเรื่องของทฤษฎีจลน์แก๊สนะครับจากนั้นเราไปดูต่อนิดหนึ่ง บางอันพี่จะสอนแบบเร็วนิดนึงนะครับเช่นข้อสิบหกครับไปดูข้อสิบหกกันหน่อย อ่าไปดูข้อสิบหกกันนิดหนึ่ง ในโจทย์ข้อที่สิบหก นะในโจทย์ข้อที่สิบหกเนี่ยอ่าเขาบอกว่าดูดีๆนะเขาบอกว่าดาวเคราะห์ดวงหนึ่งโคจรรอบดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง นะดาวเคราะห์ดวงหนึ่งโคจรรอบดาวฤกษ์ดวงหนึ่งอ่าสังเกตถ้าเราเจอข้อนี้เจอคำนี้ปุ๊บมันเป็นเรื่องอะไรทันที ทฤษฎีดวง ดวงดาวใช่ป่ะทฤษฎีดวงดาวถ้าเป็นทฤษฎีดวงดาวมันจะประมาณนี้ถูกป่ะแรงดึงดูดระหว่างมวล F เท่ากับ จี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง หรือ M ใหญ่ M เล็กส่วน R กำลังอะไร ส่วน R กำลังสองถูกป่ะจากนั้นเนี่ยแรงตรงนี้เราจะไปแทนค่าเป็น เอ็ม วี square ส่วนอะไร ส่วน R แล้ว V ตรงนี้จะแทนค่าเป็นโอเมก้า R ถูกป่ะ แล้วโอเมก้าตัวนี้จะแทนค่าเท่ากับสองพายส่วนด้วยอะไร สองพายส่วนด้วยคาบ อันนี้คือเส้นทางการคำนวณ แต่ถ้าใครแม่นกว่านั้นเนี่ยเราไปสังเกตนะครับว่าการโคจรเนี่ยมีคาบการโคจรคือตัว T ใหญ่โจทย์บอกอยู่แล้วว่ามันมีคาบการโคจรเพราะฉะนั้นมันจะไปเป็นสมการที่พี่เคยให้เราวงอะจดตามไว้ก่อนก็ได้นะครับนะอันนี้อยู่ในหน้าหกสิบห้าในแมปพวกเราแต่ไม่ต้องเปิดจดตามพี่ไปเลยว่า T กำลังสองคือสี่พายอะไรครับ สี่พายกำลังสองแต่แปรผันตาม R กำลังอะไร R กำลังสามใช่ไหมแล้วก็หารด้วยอะไรครับหารด้วย จี เอ็ม ใหญ่ไอ้ตัวนี้คือที่พี่ให้ไฮไลท์ไว้ ถูกไหมข้อนี้เป็นโจทย์ที่เขาต้องการให้เราเปรียบเทียบระหว่างคาบ กับวงไว้ครับอะไรครับ มวลดาวฤกษ์โจทย์บอกว่าจงหามวลดาวฤกษ์ก็คือ M อะไร M ใหญ่ว่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกป่ะนะโจทย์ให้เราหา M ใหญ่นะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้น M ใหญ่ก็คือตัวนี้นั่นเองวงไว้ เห็นนะนี่คือมวลดาวฤกษ์แต่ ระยะโคจรห่างจากดาวฤกษ์เป็นระยะทาง L แปลว่าอะไรครับ มันมีดาวฤกษ์อยู่ตรงนี้แล้วมีดาวเคราะห์โคจรรอบดาวฤกษ์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไอ้ระยะทาง L ก็คือมีค่าเท่ากับอะไรนั่นเอง R ถูกป่ะรัศมีการโคจรดังนั้นให้เราเปลี่ยน R ตรงนี้เป็นอะไร เป็น L ไปครับ T กำลังสองจึงเท่ากับสี่พายกำลังสอง L กำลังสามส่วนด้วย G M ใหญ่ย้ายข้างครับ M ใหญ่มีค่าเท่ากับสี่พายกำลังสอง L กำลังสามส่วนด้วย G T square ถูกป่ะ G T square อ่าเพราะนั้นโจทย์ข้อนี้คือตอบข้อ สาม ง่ายไหม ง่ายเนาะง่ายเนาะแต่ถ้าใครไม่แม่นทำไงครับ ใครไม่แม่นเนี่ยจำสูตรไม่ได้เว้ยในห้องสอบดูนะมาดูสมการข้อสามนะเขาบอกว่าจงหามวลดาวฤกษ์ใช่ป่ะจงหามวลดาวฤกษ์เราก็จับให้เท่ากับ m ไปสิอ่าลองทำตามพี่นะจับเท่ากับ m ปึ้งเนี่ยเสร็จแล้วโยกตรงนี้ขึ้นมาครับมันจะคูณ t กำลังสองขึ้นมาได้ถูกป่ะ แล้วพอมองลงไปเนี่ย t กำลังสองจะแปรผันตาม l กำลังอะไร l กำลังสามอย่างที่พี่เคยให้บอกอะให้ท่องอะ t กำลังสองแปรผันตาม r กำลังอะไรครับ r กำลังสามข้อนี้มันจะเป็นตัวเลือกที่ตรง ตามหลักการแปรผันแทบไม่ต้องรู้สมการก้อนนี้เนี่ยถ้ารู้การแปรผันแค่นี้ก็ต้องตอบข้ออะไรเหมือนเดิม ข้อสามเหมือนเดิม โอเคป่ะ นะอันนี้ก็คือในส่วนของดวงดาวเขาจะไม่ออกเกินนี้โอเคไหม จะไม่ออกเกินนี้แต่ถ้าเป็นกรณีข้อที่สิบเจ็ด นะกรณีข้อสิบเจ็ดเป็นเรื่องอะไรครับคำแรกเลยคำแรก ลูกตุ้มบท simple harmonic อ่าดูไปเลยถ้าเป็นลูกตุ้มดูนะประเด็นคือคำนี้อ่านโจทย์ปั๊บต้องรู้ว่าเป็นบทไหนโอเคไหมแล้วถ้ามันเป็นบท simple harmonic เขาต้องการให้เราเปรียบเทียบอะไรครับ คาบเพราะเราไปสังเกตตัวเลือกเนี่ยเขาต้องการให้เราเปรียบเทียบคาบของลูกตุ้มสี่อัน โอเคป่ะ คาบของลูกตุ้มสี่อันเพราะฉะนั้นคาบการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาก็คือ t เท่ากับสองพาย root อะไร root L ส่วน L ส่วน G มีมวลไหม ไม่มีนะไม่มีมวลเพราะนั้น t จึงเท่ากับ อ่าเขียนไปสองพาย root L ส่วน G แล้วในโจทย์เขาบอกไหมว่าอันนึงเนี่ยแกว่งที่โลกอันนึงไปแกว่งดวงจันทร์บอกไหม บอกไหม ไม่บอกเพราะฉะนั้นค่าอะไรเป็นค่าคงที่ ค่า g เป็นค่าคงที่สองพายคงที่ไหม คงที่เพราะฉะนั้นคาบจึงแปรผันตามความยาวลูกตุ้มนาฬิกาถอนรูท ถ้าลูกตุ้มนาฬิกายาวยี่สิบห้าถอนรูทเหลือเท่าไหร่ เหลือห้าถ้าลูกตุ้มนาฬิกาเป็นร้อยถอนรูทเหลือเท่าไหร่ สิบจากห้าก็เปลี่ยนไปเป็นสิบถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้ายาวมากขึ้นคาบก็จะทำไมขึ้นตาม มากขึ้นตามนะถ้าคาบเพิ่มถ้าคาบเพิ่มถ้าความยาวลูกตุ้มนาฬิกาเพิ่มคาบก็จะทำไมครับ คาบก็จะเพิ่มตามใช่ป่ะถ้าความยาวลูกตุ้มนาฬิกาลดคาบก็จะทำไมตาม คาบก็จะลดตามโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงตัดตรงนี้ทิ้งได้เลยครับทุกคนดูบนจอเขาให้มวลมาหลอกเล่น แล้วน้องบางคนจะกลุ้มใจเพราะไม่ได้ใช้ข้อมูลจากโจทย์ถูกป่ะ ไม่จำเป็นข้อนี้นะอย่าไปพยายามเอามวลเข้าไปแทรกนะ นะให้หาจากอะไรอย่างเดียว ความยาวถูกป่ะหาจากความยาวอย่างเดียวอ่ะดูวิธีแก้ของพี่นะครับพี่จะแก้โดยปรับให้มันเป็นตัวแปรเดียวคือนี้ครับพี่จะให้ แอล สี่ เท่ากับ L เอาง่ายๆเลยนะ แอล สี่ เท่ากับ L แต่ในโจทย์ทุกคนดูบนจอ แอล สาม เท่ากับสามอะไร สาม แอล สี่ ครับเพราะฉะนั้น แอล สาม จึงเท่ากับ สาม แอล สี่ หรือสามอะไรครับ สาม แอล ถูกป่ะ สาม แอล นี่ไง แอล สี่ เท่ากับ L ไง แอล สาม เท่ากับ สาม แอล สี่ ก็คือเท่ากับ สาม แอล แต่ แอล สี่ ดันไปเท่ากับ L อะไร แอล สอง อ่ะเขียนไป แอล สอง จึงเท่ากับ แอล สี่ และเท่ากับ L แต่ แอล หนึ่ง ดูนะ แอล หนึ่ง ดันไปเท่ากับ สอง L อะไร สอง แอล สาม สอง เท่าของ แอล สาม แอล สาม คือกี่ L เนี่ย สาม L สอง เท่าของ สาม L ก็คือกี่ L ครับ หก L อ่าจากนั้นเอาปากกาไฮไลท์ไฮไลท์สามอันนี้เลยครับเราจะได้ว่า แอล หนึ่ง เท่ากับ หก L แอล สาม เท่ากับ สาม L แอล สอง และ แอล สี่ เท่ากับ L L ไหนเยอะสุด แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง จึงมากกว่า L อะไร แอล สาม และมากกว่า L อะไร แอล สอง แต่ แอล สอง ดันเท่ากับ L ดันเท่ากับ แอล สี่ ถ้า L มากก็แปลว่าคาบจะทำไมตาม มากตามดังนั้น ที หนึ่ง จึงมากกว่า ที สาม และมากกว่า ที สอง ซึ่งไปเท่ากับ T อะไร ที สี่ ครับคำตอบคือตอบข้อหนึ่งครับจบเลย โอเคไหม เรื่องลูกตุ้มนาฬิกาจะออกเรื่องนี้ล้วนๆใน Simple Harmonic เลย แต่ถ้าออกไม่ง่ายนักโอเคไหมไปฝึกทำสักสิบยี่สิบข้อก็ยังดีแต่ว่ามันออกไงก็คุ้มใช่ไหมดีกว่าไปทำ Simple Harmonic ทั้งบทแล้ว เรื่องอื่นไม่ออกใช่ป่ะนะเพราะนั้นก็เน้นให้ตรงประเด็นนะครับอันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับจะได้เห็นภาพอ่าถัดมาไปดูข้อสิบแปด ข้อสิบแปดเหมือนจะง่ายนะแล้วเวลาน้องเจอข้อสิบแปดเนี่ยประมาทคิดว่าทำได้ ประเด็นของข้อสิบแปดอยู่ที่ตรงไหน ประเด็นเลยคีย์ที่สำคัญที่สุดในข้อสิบแปดข้อสิบแปดรู้อยู่แล้วเป็นเรื่องอะไรเนี่ย เชือกเป็นเรื่องอะไรครับ คลื่นใช่ป่ะเกิดคลื่นแล้วในโจทย์สังเกตโจทย์อยากหาอะไรครับ อัตราเร็วคลื่นเพราะนั้นถ้าใครจำได้เนี่ยเรารู้เลยว่า v เท่ากับอะไร s ส่วน t ถูกป่ะแต่ระยะทางหนึ่งลูกคลื่นเราจะเรียกว่าความยาว คลื่นเวลาตอนหนึ่งลูกคลื่นเราจะเรียกว่า คาบถูกป่ะหรือคาบกับความถี่เป็นส่วนกลับกันก็จะเป็น f อะไรครับ f lambda ท่องทั้งแผงนะ t เท่ากับ s ส่วน t เท่ากับ lambda ส่วนคาบเท่ากับ f lam f lambda จากนั้นในโจทย์ข้อนี้เขาให้อะไรเรามาดูนะในโจทย์เขาอยากจะได้ตัว v นี่ครับ อยากจะได้ตัว v จากนั้นไม่ได้ให้อะไรมาเลย ไม่ได้ให้อะไรมาเลยแต่เขาพูดอย่างนี้ครับว่าเมื่อเวลาผ่านไป ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีจะเห็นคลื่นเป็นรูปร่างเดิมแปลว่าอะไร อ่าทุกคนว่าตามพี่นะครับอันนี้คือตอนตั้งต้นจากนั้นถ้าเวลาผ่านไป ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทียังคงเห็นคลื่นเป็นรูปร่างเดิมเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับให้เราเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเหมือนกันรูปบนเลยแต่ว่าจุดที่เราสังเกตก็คือมันเป็นเวลาที่ผ่านไปแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับแต่คลื่นยังคงเห็นเป็นรูปร่างเดิม แปลว่าตอนตั้งต้นถ้าเกิดว่าคลื่นเนี่ยมันเคยมีสันคลื่น อยู่ตรงนี้ทุกคนแรงเงาเลยนะ ถ้าเกิดว่าไอ้สันคลื่นตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ถ้ามันผ่านไป ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีมันจะต้องเคลื่อนที่ไปแทนอันหน้า ถูกป่ะมันจะต้องเคลื่อนที่ไปแทนอันหน้าไอ้ตรงที่แรงเงาตรงนี้มันจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แทน ถูกไหม เราถึงเห็นมันรูปร่างเดิม เพราะมันเป็นน้ำเหมือนกันหมดไงใช่ป่ะหรือเชือกเหมือนกันหมดนั่นเองเราจึงเห็นมันเป็นรูปร่างเดิมแต่เราจะพบว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีคลื่นจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่านี้สังเกตไหม จากตรงนี้มาตรงนี้ไง ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้คือเคลื่อนที่ได้หนึ่งอะไรนั่นเองครับ หนึ่งแลมดาเพราะความยาวคลื่นต้องนับทั้งข้างบนและข้าง ข้างล่างถูกป่ะมันจึงเป็นการบอกว่ามันคือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่กี่ลูก หนึ่งลูกคือคาบนั่นเองครับโจทย์บอกคาบมาแล้วครับเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ความยากมันไม่ได้อยู่ที่สูตรนะน้องมันอยู่ที่การตีความข้อสอบโอเคป่ะ นะเพราะฉะนั้นคีย์ของโจทย์ข้อนี้ประเด็นสำคัญจึงดอกจันคำนี้ครับเห็นคลื่นเป็นรูปร่างเดิมด้วยเวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเนี่ยแปลว่ามันเป็นเวลาต่อหนึ่งลูกนั่นเอง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีคือคาบ คาบนะเพราะคาบคือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ต่อหนึ่งลูกเพราะนั้นพอเราได้คาบแล้วหาอะไรอีกตัวหนึ่งได้ปึ้งได้ v เลย แลมอะไร แลมด้าแล้วในโจทย์บอกว่าเชือกยาวทั้งหมดกี่เมตร สิบเมตรลองมาดูนะครับสิบเมตรเนี่ยถ้ามันเป็นส่วนย่อยๆมันจะมีกี่ส่วนทุกคนดูบนจอครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าส่วนเพราะนั้นส่วนละกี่เมตร ตรงนี้สองเมตรและตรงนี้สองเมตรถูกป่ะแต่สองส่วนเท่ากับหนึ่งความยาวขึ้นความยาวขึ้นจึงเป็นเท่าไหร่ สี่แทนค่าแลมด้าเป็นสี่ครับ โอเคป่ะแทนค่าแลมด้าเป็นสี่แทนค่าคาบเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้น v จึงเท่ากับแลมด้าส่วนคาบแลมด้าเป็นสี่คาบเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คำตอบออกมาเป็นสี่อะไรครับ สี่สิบเมตรต่อวินาทีครับตอบได้เลยจบอันนี้คือข้อที่สิบแปดคำนวณง่ายไหม ง่ายแต่ตีความยากโอเคปะอันนี้คือลักษณะของสมการคลื่นนะครับที่พวกเราต้องไประวังนิดนึง โอเคนะอย่าไปท่องแต่สูตรนะครับต้องท่องสูตรแล้วฝึกโจทย์ไว้ด้วย อ้าวถัดมา ถัดมาข้อยี่สิบ ข้อยี่สิบ นะข้อยี่สิบถ้าถ้าไปเปรียบเทียบดูข้อที่ยี่สิบนะครับมันจะไปตรงกับเรื่องเสียงอันนึงที่พี่บอกว่าออกเยอะมากออกบ่อยก็คือเรื่องการกำ กำทรอ่าไปเปิดหน้าเจ็ดสิบห้าก่อน นิดนึงการกำทรหน้าเจ็ดสิบห้าครับ การกำทรการสั่นพ้องเรื่องเดียวกันใช่ไหมนะในหน้าที่ ในหน้าที่เจ็ดสิบห้านะครับในหน้าที่เจ็ดสิบห้าด้านล่าง นะด้านล่างการกำทรหรือการสั่นพ้องหรือเลโซ resonance ก็คือตรงนี้นั่นเองให้พวกเราจดไปเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยไปตรงกับข้ออะไรที่เมื่อกี้พี่ให้เปิด ข้อยี่สิบเขียนลงไปในชีตเลย เขียนลงไปใน map เลย วิธีการทวนที่ดีที่สุดนะพี่ฝากไว้นะครับคือให้เอาชีตชุดนี้ที่พี่ให้ข้อสอบร้อยข้อเนี่ยแล้วไปฝึกแล้วเวลาเราฝึกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องมาเปิดแมปหรือมาเปิดตัวสูตรใช่ไหมแล้วมันไปตรงกับข้อไหนให้เขียนข้อลงไปในในนั้นเลย แล้วเวลาวันก่อนสอบเนี่ยให้เรามาดูสูตรนี้แล้วเปิดไปข้อนั้นเลย มันจะเห็นการแก้โจทย์ถูกป่ะจากเนื้อหาหรือสูตรที่เราสรุปไว้ วิธีนี้จะทำให้ทบทวนเร็วที่สุดนะเพราะนั้นเขียนข้อยี่สิบไว้เลยครับแล้วตัวที่ใช้เนี่ยเขาจะบอกว่าไอ้ท่อปลายปิดหรือท่อปลายเปิดเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมแตกต่างกันอย่างนี้นะครับถ้าเป็นท่อปลายปิด ท่อปลายปิดฝั่งนี้จะปิดแต่ถ้าเป็นท่อปลายเปิดมันจะเปิดทั้งสองฝั่งจำไว้เลยนะ ถ้าท่อปลายปิดฝั่งที่ปิดจะเป็นฝั่งที่มันเป็นโหนดหรือว่าเป็นตัวที่มันเป็นอะไรครับเป็นจุดใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นฝั่งเปิดจะเป็นฝั่งที่เป็น antinode หรือเป็นฝั่งที่คลื่นสามารถสะบัดไปมาหรือขยายได้โอเคนะแต่ถ้าเป็นท่อปลายเปิดสองฝั่งมันก็จะประพฤติตัวเป็นแบบนี้ คือมันจะต้องไปเปิดทั้งสองฝั่งทั้งคู่โอเคไหม นะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างปลายปิดกับปลายเปิด แต่ว่าเราพบว่าไม่ว่าเป็นท่อปลายปิดหรือท่อปลายเปิดเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่เอาท่อมาท่อหนึ่งนะครับแล้วนี่คือท่อปลายเปิดนะเราจะพบว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าหนึ่งอะไรเนี่ย หนึ่งอะไรครับ หนึ่งลูปใช่ป่ะระยะทางหนึ่งลูปหรือระยะทางจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าหนึ่งลูปเราจะได้ว่าหนึ่งลูปจะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน สองไฮไลท์ไว้หน่อย หนึ่งลูปจะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วนสอง เพราะฉะนั้นทุกๆแลมด้าส่วนสอง จะก่อให้เกิดการกำทอนหนึ่งช่วงถูกไหมหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงไปเรื่อยๆ นับไปเรื่อยๆไอ้ตัวนี้เราเรียกว่าหนึ่งลูปนั่นเองนะครับ หลักการเรื่องนี้มีแค่นี้เองนะแล้วไปดูข้อยี่สิบครับเปิดข้อยี่สิบเลย อ่ะเดี๋ยวพี่บอกหน้าให้แล้วกันนะในข้อยี่สิบนะน้องๆเปิดไป นะเปิดไปที่หน้าหน้าร้อยสิบครับอ่าเปิดไปหน้าร้อยสิบเลย จากอันนี้นะครับไปดูที่หน้าร้อยสิบข้อที่ยี่สิบ นะในข้อที่ยี่สิบเนี่ยเขาบอกว่าดูนะในโจทย์เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีท่อนะครับจุดสังเกตคือคีย์ของโจทย์เนี่ยมันอยู่ที่คำพูดเราต้องดูให้ออกก่อนนะครับว่าโจทย์ข้อนั้นเขาถามหาอะไรใช่ป่ะ นะเขาถามหาอะไรและอะไรครับและมันไปตรงกับเรื่องไหนใช่ไหมนะประเด็นมีสองอันนะครับหนึ่งคือถามหาอะไรสองคือดูว่ามันไปตรงกับเรื่องไหนวงคำนี้ครับท่อปลาย เปิดเป็นเรื่องการกำทอนทันที การกำทอนของเสียงถูกไหมจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจงหาอะไรครับ จงหาความถี่เห็นปะจงหาความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงหรือในโจทย์ข้อนี้เขาอยากรู้อะไรครับ อยากรู้ F อยากรู้ F ถ้าเราคิดแบบกำปั้นทุบดินเลยนะ F มันมาจากสูตรอะไร V เท่ากับ F อะไร F lambda ใช่ป่ะ V เท่ากับ F lambda เพราะนั้นอย่าไปคิดอะไรซับซ้อนนี่เลยครับ F lambda ถือว่ามีค่าเท่ากับอะไร เท่ากับ V พี่สอนวิธี short route นะวิธีเส้นทางคำนวณที่สั้นที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ความถี่ต้องหาความยาวคลื่นและอะไร และความเร็วถูกป่ะและความเร็วแต่ว่าในโจทย์ข้อนี้ดันให้อะไรมาแล้ว ความเร็วให้ความเร็วมาแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถแทนค่าได้ว่า v เท่ากับสามร้อยอะไรครับ สามร้อยสี่สิบดูหน่วยนิดนึงนะเมตรต่อวินาทีเป็น เอส ไอ หรือยัง เป็นแล้วใช่ป่ะก็ใช้ได้โอเคนะเพราะนั้นเราจึงต้องหาจากโจทย์ข้อนี้คือหาอะไรให้ได้ครับ แลมดา แล้วในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นท่อปลายเปิดหนึ่งข้างปิดหนึ่งข้างเป็นแบบนี้ครับแต่สามารถปรับความยาวท่อได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นท่อยาวๆแบบนี้นะน้อง แล้วเขาเนี่ย นะเป็นท่อยาวๆแบบนี้จากนั้นเนี่ยเขาจะเอากระบอกสูบเนี่ยไปใส่ไว้ ถ้าเป็นการกำทอนครั้งแรกก็จะเอากระบอกสูบไปใส่ไว้แล้วก็นี่คือคันชักถูกไหมคันชักนะถ้าเกิดการกำทอนครั้งแรกเนี่ยลักษณะของมันจะเป็นงี้ เกิดครึ่งลูปก่อนถูกไหมเกิดครึ่งลูปก่อนจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะดึงคันชักตรงนี้ลงมาได้ครับมันถึงเป็นท่อที่ปรับความยาวได้ใส่หัวใจตรงนี้หน่อย นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นท่อปรับความยาวได้เนี่ยมันจะเป็นท่อกลวงแล้วเอากระบอกสูบไปดึงเป็นคันชัก โอเคไหมจากนั้นเขาบอกว่าถ้าระยะจากตำแหน่งที่ได้ยินเสียงครั้งที่สอง และครั้งที่สี่แตกต่างกันสี่สิบเซนติเมตรอันนี้คือการได้ยินเสียงครั้งแรก นี่คือการได้ยินเสียงครั้งแรกถูกไหมถ้าได้ยินเสียงครั้งที่สองก็ต้องเป็นอันนี้ ถูกไหมนี่คือได้ยินเสียงครั้งที่สองตัวคันชักเนี่ยก็จะชักออกมาเป็นไงครับจนมาถึงตรงนี้นั่นเองครับนี่คือการได้ยินเสียงครั้งที่สอง อันนี้ครั้งที่หนึ่งถูกไหมครั้งแรกสุดถ้าเราดึงออกมาอีกลูปหนึ่งมันถึงจะเกิดการกำทอนได้ถูกไหมก็คือเป็นครั้งที่สองแล้วถ้าเป็นครั้งที่สี่จะเป็นไงครับทุกคนว่าตามเลยนะนี่คือครั้งที่สองและครั้งที่สี่ในโจทย์บอกอ่าเพราะนั้นนี่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็จะไปเท่าตัวนี้ถูกป่ะ ครั้งที่สามครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สี่คือนี้ นี่คือการได้ยินครั้งที่สี่พอเราได้ยินครั้งที่สี่ไอตัวคันชักก็จะชักเลยลงมาข้างล่างนี้แล้วครับ ถูกไหม นี่คือครั้งที่สองและครั้งที่สี่ในโจทย์บอกว่าระยะระหว่างครั้งที่สองกับครั้งที่สี่แตกต่างกันเท่าไหร่ กี่เซน สี่สิบเซนแปลว่าสี่สิบเซนคือกี่ลูป กี่ลูป สองลูปถูกป่ะสี่สิบเซนคือสองลูปพี่เพิ่งบอกไปเองนะครับว่าสองลูปลูปละแลมด้าส่วนอะไร แลมด้าส่วนสองมีค่าเท่ากับกี่เซน สี่สิบเซนหรือ ศูนย์จุดสี่ เมตรระวังเรื่องหน่วยนิดนึงนะ สี่สิบเซนคือ ศูนย์จุดสี่ เมตรนะครับอันนี้คือเซนติเมตรนะครับอันนี้เป็นเมตรเพราะฉะนั้นจากสมการนี้หาแลมด้าได้ยัง ได้แล้วแทงเข้าไปตุ้มหา v แทงเข้าไปตุ้มได้ f ยัง ได้แล้วครับเพราะตรงนี้มันคือกี่ลูปนั่นเอง มันคือสองลูปนั่นเองถูกป่ะ สองลูปแล้วตัวนี้ก็คืออะไรนั่นเองครับเท่ากับสี่สิบเซนติเมตรหรือ ศูนย์จุดสี่ เมตรนั่นเองครับ เคลียร์ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องการกำทรเนี่ยประเด็นมันคือเราต้องรู้จักการ การเกิดนะการเกิดการกำทรว่าในแต่ละครั้งที่ต่างๆกันออกไปมันจะมีจำนวนลูปเพิ่มใช่ป่ะแล้วจำนวนลูปเนี่ยจะเท่ากับแลมด้าส่วนอะไร ส่วนสอง ไปฝึกเพิ่มนะไปฝึกเพิ่มข้อสอบเนี่ยมันไม่ออกเกินนี้นะต้องไปฝึกเรื่องท่อปลายเปิดปลายปิดนิดนึง ผ่านนะครับข้อนี้ไปคำนวณดูนะครับในข้อที่ยี่สิบเนี่ยคำตอบที่จะออกมาก็จะออกมาเป็นแปดร้อยห้าสิบ นะความถี่ที่ออกมาเป็นแปดร้อยห้าสิบเฮิรตซ์ อ้าวผ่านถัดมาไปดูข้อยี่สิบสี่ครับ ข้อยี่สิบสี่ก็เป็นเรื่องที่ออกมากที่สุดเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไร เรื่องแสงใช่ป่ะเรื่องแสง เรื่องแสง น้องรู้หรือเปล่า ไอคนที่เอนทานได้คะแนนดีกับคะแนนไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่มันวัดกันตอนไหนรู้ป่ะ วัดกันตอนเดือนสุดท้าย วัดกันตอนเดือนสุดท้ายหรือตอนที่เราเอาอะไรครับเอาเนื้อหาเนี่ยที่เราเรียนแล้วไปนั่งทำข้อสอบเก่า มีคนสองประเภทประเภทแรกก็คือ ทำข้อสอบเก่ากล้าทำ น้องบางคนเวลาอ่านหนังสือไม่จบจะไม่ค่อยกล้าทำข้อสอบถูกป่ะ แต่คนที่ส่วนใหญ่คะแนนได้ดีนะมันจะกล้าทำเว้ย มันจะทำก่อนแล้วจะพบว่าจิตตกเพราะทำ ไม่ได้แต่ทันทีที่ทำไม่ได้มันจะรู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยข้อสอบชอบออกเรื่องนี้ แล้วก็จะกลับไปอ่านเรื่องนั้นถูกป่ะ เออกลับไปอ่านเรื่องนั้นแล้วพอมาทำใหม่มันจะทำได้ แต่คนที่ไม่กล้าทำข้อสอบจะเป็นไง ก็จะไม่รู้สักทีว่าข้อสอบชอบออกเรื่องไหนถูกป่ะเพราะฉะนั้นเวลาหนึ่งเดือนสุดท้ายที่อ่านเนี่ยมันจะอ่านไม่ตรงประเด็น เพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับให้กล้าเอาข้อสอบปีหนึ่งเนี่ยมาทำเลย แล้วกล้าให้มันน้อยๆแล้วยิ่งน้อยยิ่งยิ้ม สมมุติทำออกมาได้สิบแปดเต็มร้อย โอ้สุดยอด สุดๆเลยฝีมือมาก แล้วยิ้มเลยเพราะอะไรครับ เพราะมีช่องว่างในการพัฒนาเยอะ ถูกว่า ถ้าใครทำออกมาได้เจ็ดสิบเครียดเลยหูจะดันขึ้นแปดสิบเนี่ยลำบากนะเนี่ยแต่ถ้าใครทำออกมาได้สิบห้าเป็นไง สุดยอดพี่สุดยอดเลยผมได้สิบห้าเดี๋ยวผมจะทำสี่สิบให้ดู ถูกป่ะมันมีช่องอะที่จะพัฒนาได้เยอะแต่ถ้าไม่ทำก่อนเลยมันจะไม่รู้ช่องว่างการพัฒนานะเพราะนั้นเดือนสุดท้ายหัวใจคือทำข้อสอบแล้วกลับมาที่เนื้อหาทำข้อสอบแล้วกลับมาที่เนื้อหาแล้วข้อสอบมันชอบออกสูตรไหนเยอะให้ดอกจันสูตรนั้นลงไปเยอะๆในสรุป โอเคป่ะแล้วเวลาใกล้สอบให้ไปดูไอ้ที่เราดอกจัน มันจะตรงประเด็นแล้วมันจะจำสูตรที่ควรจำได้ โอเคไหม นะไอ้สี่ร้อยกว่าสูตรอะจำร้อยยี่สิบสูตรที่ออกเยอะพี่ว่านะไม่ใช่ต้องจำสี่ร้อยสูตรหรอก อ้าวผ่าน นะผ่าน ง่วงยัง อ่ะแก้ง่วงแก้ง่วงพี่มีวิธีแก้ง่วง วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง กั้นหายใจ อ่าทำตามพี่ใครกล้ากั้นหายใจได้ถึงหนึ่งนาทีบ้างจะหายง่วงหนึ่งสองสาม ไหวเปล่า ผ่านไปแล้วสิบวิ ใครหัวเราะแปลว่าหายใจเรียบร้อยแล้วเพราะเขาบอกว่าคนหัวเราะต้องหายใจด้วย สิบห้าวิ ยี่สิบวิ กันได้ไหมถ้ากั้นหายใจครบนาทีจะหายง่วงลองทดสอบดูเชื่อพี่ ครึ่งนาที ทำไมหัวเราะเหมือนไม่เชื่อกันเลยวะ <laughs> แล้วกั้นต่อ อ่ะสมมติว่าครบมันหนึ่งนาทีแล้วนะหนึ่งสองสาม คนหาวเพราะอะไร ขาดอากาศใช่ไหมขาดออกซิเจนเพราะนั้นทันทีที่เรากั้นหายใจเนี่ยหลังกั้นหายใจมันจะ ใช่ป่ะเออแล้วตอนกั้นหายใจนานอ่ะมันจะกลัวตาย ทันทีที่เรากลัวตายเราจะเลิกง่วง จริงป่ะสมมติว่าเราขับรถอยู่แล้วมันตกไปข้างคูแล้วมันจมลงไปในน้ำ ตอนนั้นเรากำลังนอนอยู่เลยนะ นอนอยู่แล้วคุณพ่อขับรถแล้วสมมติสมมตินะสมมติว่ามันตกลงไปในคูแล้วจมน้ำ คุณพ่อปลุกบอกรถจมน้ำแล้วเราบอกแป๊บหนึ่งพ่อ ทันทีที่เรากลัวตายเราจะหายง่วงถูกป่ะอ่านี่วิธีที่หนึ่งวิธีที่สองครับอ่ายกมือ อันนี้เป็นวิธีแก้กระบังลมหนึ่งสองสามยก แล้วหายใจเข้าแล้วค้างไว้ก่อนห้ามหายใจออกนะ กั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้อย่าเพิ่งหายใจออกนะแล้วเอามือลงทั้งทางที่กั้นหายใจครับ ทั้งทางที่กั้นหายใจเมื่อกี้กระบังมันยืดแล้วใช่ไหมตอนนี้เราตบลงแล้วหายใจออก ทำตามพี่สามครั้งหนึ่งสองสามหายใจเข้า กั้นหายใจเอามือลงเอามือลงแล้วกั้นหายใจอยู่ นะแล้วเดี๋ยวพี่พูดหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม สามทีแล้วจะหายง่วงหนึ่งสองสามขึ้น เอามือลง หายใจออก เอาพร้อมๆเอาให้มันสวยๆ อ่าพี่ถ่ายภาพตอนสวยๆนะเหมือนแปลอักษรนะหนึ่งสองสาม อ่าเอามือลงเดี๋ยวพี่นับนะหนึ่งสองสาม สามรอบ หายง่วงไหม อ่าถ้ายังมีวิธีสุดท้าย วิธีสุดท้ายต้องการขันกับผ้าขาวม้าหรือผ้าถุง อาบน้ำ อาบน้ำเชื่อพี่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันเริ่มตังหงิดตังหงิดง่วงๆให้ทำไมทันที แก้ผ้า สมมุติว่าเรานอนกับน้องสองคนนั้นสมมุติว่าน้องน้องผู้ชายกับมีน้องชายอยู่คนหนึ่งอยู่ในห้องนอนเป็นเตียงคู่ใช่ไหม ลองนึกภาพแล้วสมมุติว่าเรานั่งอ่านหนังสืออยู่ ไอ้น้องชายเรามันอยู่มสาม แล้วเราง่วงทำไง ลุกขึ้นจากเก้าอี้แก้ผ้าเลย น้องที่มันนั่งอยู่มันจะตาค้างใช่ไหมแล้วเดินเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จเช็ดตัวออกมาใส่เสื้อนั่งอ่านต่อ เท่นะ เท่นะน้องที่มันนั่งอยู่ในห้องเลยโอ้โหพี่กูขยันสุดๆอาบน้ำแล้วมาอ่านต่อเสร็จแล้วอีกครึ่งชั่วโมงง่วงทำไง ครั้งนี้จะเป็นไอ้บ้าแล้ว แกพา เข้าห้องน้ำอาบน้ำเดินออกมาเช็ดตัวอ่านต่อไอ้น้องมสามเราจะรู้สึกไงครับ ภูมิใจที่มีเราเป็นยิ่งอย่าง อาบน้ำหายอาบน้ำหายถ้าอาบน้ำไม่หายให้ทำไง ให้ตั้งนาฬิกาปลุก แล้วนอนโอเคป่ะแล้วสัปดาห์สุดท้ายก่อนสอบให้ทำไงครับ สี่จุดสาม เวลาสำคัญ ตื่นตีสี่ครึ่งเชื่อพี่ สัปดาห์สุดท้ายนะตอนนี้จะอ่านตีสองอ่านไปนะแต่ว่าสัปดาห์สุดท้ายให้ตื่นตีสี่ครึ่ง บอกน้องเลยนะว่าถ้าพี่ไม่ตื่นเตะให้จุกเลยนะ <laughs> ให้ตื่นให้ตื่นเพราะเวลาเราตื่นตีสี่ครึ่งเนี่ยหัวค่ำวันถัดไปจะทำไม จะง่วงป่ะแล้วทำอย่างนี้ไปเจ็ดวันเนี่ยมันจะปรับเวลาตัวเองเป็นหัวค่ำง่วงแล้วตื่นเช้า ไอ้ที่เราไม่ยอมนอนวันสุดท้ายก่อนสอบเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเล่นอ่านตีสองตลอด แล้ววันสุดท้ายอยู่ดีๆจะนอนหัวค่ำร่างกายมันไม่จำนะ เพราะฉะนั้นวันสุดท้ายมันจะนอนไม่หลับแล้วจะเครียด แล้วพอตื่นเช้ามาจะกระวนกระวายรู้สึกว่าเมื่อคืนนอนไม่พอใช่ป่ะ มันจะทำข้อสอบได้ไม่ดีโอเคไหมเพราะนั้นสัปดาห์สุดท้ายให้ปรับเวลาโดยการตื่นเช้าอย่าปรับเวลาในการนอนหัวค่ำนะ มันไม่นอนหรอก ให้แก้โดยการตื่นเช้าแล้วหัวค่ำมันนอนเองใช่ไหม หัวค่ำมันนอนเองอ่ะนะอันนี้อ้าวไปดูโจทย์กันอันนี้ข้อยี่สิบสี่ตื่นแล้วนะลุยแล้วนะครับลุยแหลกรอบสุดท้ายนะยี่สิบนาทีสุดท้ายพี่ขออัดโจทย์ไปจนถึงไฟฟ้านะครับอ่ะข้อยี่สิบสี่ครับ วัตถุ